ตอนการสื่อสาร มารยาทในการสื่อสาร 1. ไม่พูดเสียงดังหรือตะโกนใส่คู่สนทนานะคะ 2. ใช้วาจาสุภาพไม่พูดคำหยาบนะคะเด็กๆ 3. ฟังผู้อื่นพูดจนจบ 4. ไม่พูดแทรกขณะผู้อื่นกำลังพูดอยู่นะคะเด็กๆ 5. เคารพความคิดเห็นของผู้อื่น ประโยชน์และโทษของการสื่อสาร ประโยชน์ 1. สามารถติดต่อสื่อสารกับคนที่อยู่ไกลๆได้ 2. สามารถติดต่อสื่อสารได้อย่างรวดเร็วทันใจ 3. ทำให้เราทราบความเคลื่อนไหวของเรื่องราวต่างๆ ที่เกิดขึ้นได้ทันเหตุการณ์นะคะเด็กๆ โทษ 1. อาจทำให้เกิดอันตรายจากการถูกหลอกหรือถูกโกงทางอินเทอร์เน็ตได้ 2. อาจเกิดการสื่อสารที่ไม่ชัดเจน จนทำให้เกิดการเข้าใจผิดกันได้นะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ เด็กๆ ได้รู้จักกับมารยาทของการสื่อสาร แล้วยังได้รู้จักกับประโยชน์และโทษของการสื่อสารอีกด้วย เวลาเด็กๆ ไปสื่อสาร เด็กๆ ก็อย่าลืมนึกถึงมารยาทของการสื่อสารด้วยนะคะ แล้วเด็กๆ ก็ควรคำนึงถึงโทษของการสื่อสารด้วยนะคะ แล้ววันนี้คุณครูเต๋าก็มีกิจกรรมท้ายบทเรียนมาฝากเด็กๆ จะเป็นอะไรนั้นเราไปดูกันเลยค่ะเด็กๆ กิจกรรมท้ายบทเรียน ให้เด็กๆ เติมเครื่องหมายถูกและผิดเกี่ยวกับมารยาทในการสื่อสาร และให้เด็กๆ วงกลมภาพที่เหมือนกับภาพด้านหน้า สำหรับวันนี้คุณครูเต๋าขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะเด็กๆ